สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ได้มาเที่ยวที่อุทยาน เขาตะม่องล่ายนะคะ ได้มาเจอ ธรรมชาติแล้วก็นึกถึงตำนานเรื่องเล่า ตำนานตาม่องล่าย เป็นนิทานท้องถิ่นแถบจังหวัดทางอ่าวไทยตอนบนนะคะ เช่นประจวบระยอง เพชรบุรี ตราดจันทบุรี ก็เลยนึกถึงนิทานเรื่องเล่าเรื่องนี้ เป็นที่มาของชื่อสถานที่ต่างๆ เช่นภูเขาเกาะชายหาด หาดทราย คุ้งอ่าวในจังหวัดต่างๆ ทั่วภาคตะวันออกนี้นะคะ เรามาเริ่มถึงเรื่องที่มาของตำนานตาม่องล่ายกันนะคะ ณ หมู่บ้านอ่าวน้อย มีบ้านหลังหนึ่ง หัวหน้าครอบครัวชื่อนาแอชื่อม่องล่าย ส่วนเมียของแกชื่อยายลำพึง ลูกสาวชื่อนางยมโดย ด้วยความงามและความดี เรื่องลืออยู่ในหมู่ของชาวประมง และก็พวกพ่อค้าที่เข้ามาค้าขายอยู่ในอ่าวน้อย ในขณะเดียวกัน ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แถวเขตจังหวัดเพชรบุรี ก็มีชายรูปงาม อยู่คนหนึ่งชื่อเจ้าลาย ก็ได้ยินกิตติศัพท์ความงามของนางยมโดย จึงคิดอุบายเพื่อจะได้มา เจอความงามของนางยมโดยจึงได้ปลอมตัวเป็นชาวประมงล่องเรือขายปลามาจนถึงหมู่บ้านอ่าวน้อย
ที่ณอุทยานตาม่องล่าย
แล้วก็ได้ทำความรู้จักกับนางพึงซึ่งเป็นแม่ ด้วยความขยันขันแข็ง ทำตัวอ่อนน้อมของเจ้าลายก็ทำให้ นางลำพึงรู้สึกยินดี ในตัวเจ้าลาย ก็ให้อนุญาตให้สนิทสนมกับ นางยมโดย ซึ่งเป็นลูกสาว ส่วนตาม่องล่าย กับ ไม่พอใจจึงขัดขวางทุกวิธีทาง เพราะเจ้าลายไม่ได้ไปเอาอกเอาใจตาม่องล่าย มัวแต่เอาอกเอาใจ สาวยมโดยกับแม่ลำพึง ความรักของคนทั้งสองเริ่มมีอุปสรรคมากขึ้น เมื่อมีเรือสำเภาจีนเข้ามาค้าขายและได้จอดทอดสมอเรือที่บริเวณหน้าบ้าน ตาม่องล่ายในอ่าวน้อย เจ้าของเรือก็คือเจ้ากรุงจีน ซึ่งก็ได้ยินกิตติศัพท์ความงามของสาวยมโดยเหมือนกัน จึงตีสนิทกับตาม่องล่าย ก็ตีสนิทได้สำเร็จ แต่ว่านางลำพึงอ่ะไม่ค่อยชอบเจ้ากรุงจีนนัก ยายลำพึงกับตาม่องล่ายก็มักจะมีปากเสียงเถียงกันอยู่เรื่องนี้เป็นประจำ ต่อมาเมื่อเจ้าลายส่งผู้ใหญ่มาสู่ขอนางยมโดย จากยายลำพึงยายลำพึงก็ได้รับขันหมากจากเจ้าลายโดยไม่ให้ตาม่องล่ายรู้นะและก็เมื่อเจ้ากรุงจีนมาสู่ขอนางยมโดยตาม่องล่ายก็แอบไม่ให้ยายลำพึงรู้เช่นกันเมื่อมาถึงวันนัดหมายขบวนขันหมากของทั้งสองฝ่ายก็ยกเข้ามาโดยที่ทางเจ้ากรุงจีนเนี่ยยกเข้ามาทางด้านใต้ของอ่าวน้อยส่วนขบวนขันหมากของเจ้าลายยกเข้ามาทางด้านเหนือของอ่าวน้อยสร้างความตกตะลึงของทุกฝ่าย สองผัวเมียก็ถกเถียงกันอย่างรุนแรงเลยและต่างก็ใช้ข้าวของปาใส่กันด้วยความโมโหโกธาจนกลายเป็นตำนานของสถานที่ต่างๆสืบมา ยายลำพึงเนี่ยฉวยหมวกใบหนึ่งกว้างไปยังตาม่องล่ายแต่ตาม่องล่ายหลบทันหมวกก็ลอยไปตกบริเวณอ่าวเกาะหลัก ชื่ออ่าวหรืออ่าวประจวบกลายเป็น เขาล้อมหมวก ฝ่ายตาม่องล่ายคว้ากระบุงกว้างไปที่ยายลำพึงแต่ไม่ถูก กระบุง ลอยไปตก ทะเลไปทางทิศตะวันออกกลายเป็นเกาะกระบุงในจังหวัดตราด ส่วนยายลำพึงเอางอบขว้างไป งอบลอยตกไปเป็นแหลมงอบในจังหวัดจันทบุรี ตามมองล่ายขวาสากตำข้าวคว้างยายลำพึงไม่ให้เขาให้ สากลอยไปถูกเขาทะลุกลายเป็นเกาะทะลุในอำเภอบางสะพานน้อยส่วนสากลอยไปตกกลางทะเลกลายเป็นเกาะสากในจังหวัดตราด บรรดาข้าวของในขบวนขันหมากที่ตะม่องล่ายขว้างไปกระจัดกระจายไปตกในที่ต่างๆกลายเป็นเขาขันหมากหรือเขา300ยอด เป็นยอดตามลักษณะภาชนะที่คุมขันหมากมานั่นเอง ในกิ่งอำเภอ300ยอดโดยมีพลูไปตกกลายเป็นหอยพลูมวลหมากตกไปกลายเป็นเกาะหมากส่วนขนมจีนตกไปกลายเป็นสาหร่ายทะเลปูทอดตกลงไปก็กลายเป็นปูหิน กระจกส่องหน้าของสาวยมโดยลอยไปติดที่เขาลูกหนึ่ง เรียกกันว่าเขาช่องกระจกในเวลาต่อมาส่วนตะเกียบ ไปตกกลายเป็นเขาตะเกียบที่อำเภอหัวหิน จานก็ไปตกเป็นเกาะจานอยู่หน้าอ่าวคลองวานเครื่องเพชรเครื่องทองทั้งหลาย ตกลงไปเป็นหอยดาวหอยทับทิม ด้วยความเสียใจ ยายลำพึงเดินสมซาน ไปนอนลำพึงถึงเคราะห์กรรมของครอบครัวที่กลายเป็นเคราะห์ร้ายอะไรอย่างนี้จนยายลำพึงเนี่ย ก็คร่ำครวญจนขาดใจตาย แล้วก็กลายเป็นเขาแม่ลำพึงในอำเภอบางสะพาน ส่วนตาม่องล่ายหันมาเห็น สาวยมโดยที่คิดว่า เป็นต้นเหตุของเรื่องราวต่างๆ ก็เลยจึงจับลูกสาวฉีกออกเป็นสองส่วน อีกส่วนหนึ่งก็ขว้างไปทางบ้านเจ้าลายทางเหนือ ตกลงกลายเป็นเขานมสาว อยู่บริเวณชายทะเลบ้านบางปู กิ่งอำเภอ300ยอด อีกซีกหนึ่งกว้างไปทางเจ้ากรุงจีน ซึ่งอยู่ทางด้านตะวันออก กลายเป็นเกาะนมสาว ในจังหวัดจันทบุรี ส่วนเจ้ารายนั้น เดินทางกลับบ้านรู้สึกเศร้าเสียใจ ในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ก็ตอมใจตาย กลายเป็นเขาเจ้าลาย อยู่ในอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ส่วนตามงลายนั้นก็เสียใจอย่างมากมาย ไปนั่งดื่มเหล้าจนเมาไม้อยู่ที่เชิงเขา ริมทะเลสุดท้ายก็เสียชีวิตกลายเป็นภูเขาชื่อเขาตามงลายมาจนปัจจุบันอยู่ที่ หมู่บ้านอ่าวน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และนี่ก็คือเรื่องราวต่างๆ ที่เป็นตำนานของ พื้นที่ ทั้งอ่าวไทยตอนบนของไทยนะคะ เมื่อเราได้เจอ วนอุทยานแห่งชาติเขาตาม่องล่ายก็เลยนำเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานของพื้นที่นี้มาเล่า ซึ่งผู้ที่ ผูกเรื่องนี้ท่านก็มีความฉลาดนะคะ มีความชำนาญในพื้นที่ของบริเวณแถบนี้เป็นอย่างดี ก็นำเรื่องราวมาผูกร้อยเรียงกันเป็นเรื่องของตำนานตาม่องล่าย และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ไปเจอมาพร้อมกับสถานที่ต่างๆ ที่ได้ไปท่องเที่ยวเจอก็เลยนำมาเล่าให้คนทุกท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้กับช่องสังวาลย์ชอบเล่าด้วยนะคะ หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับชมรับฟังกันด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับการรับชมวิดีโอของเรา สวัสดีค่ะ